สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูพี่เมย์มาสอนในหน่วยโรงเรียนแสนสุข เรื่องครูและบุคลากรในโรงเรียน นอกจากครูที่สอนเด็กๆแล้ว ยังมีบุคลากรอื่นๆ ที่ทำงานในโรงเรียนอีก มีใครบ้าง เราไปดูกันเลยค่ะ 1. ผู้อำนวยการโรงเรียน หรือผอ. นะคะ จะทำหน้าที่ในการบริหารจัดการสถานศึกษา และครูขอแนะนำว่าที่ร้อยตรี อับดุลรอเม การีอูมา ผู้อำนวยการโรงเรียนนิบงชนูปถัมภ์ 2. รองผู้อำนวยการจะปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายจากผู้อำนวยการค่ะ 3. คุณครูจะทำหน้าที่ในการสอนและให้ความรู้กับเด็กๆค่ะ 4. นักการภารโรงจะทำหน้าที่ทำความสะอาดบริเวณโรงเรียน ทำให้โรงเรียนของเราเนี่ยสะอาดแล้วก็น่าอยู่มากยิ่งขึ้น 5. แม่บ้านจะทำหน้าที่ในการดูแลทำความสะอาดประจำอาคารต่างๆ 6. แม่ครัวจะทำหน้าที่ประกอบอาหารให้เด็กๆนะคะ ได้รับประทานในมื้อเที่ยงค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากได้ดูคลิปวิดีโอไปแล้วจำกันได้ไหมเอ่ยว่า ครูและบุคลากรในโรงเรียนเนี่ยมีใครบ้าง อย่าลืมทบทวนนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ